คนแรกนักบินคือน้อง
โชว์แรกก็เป็น
อะไรพ่อ
น้องคอปเตอร์ครับชื่อคอปเตอร์ธนเทพจากบ่อวินครับ
น้อง โอ้คอปเตอร์บอกชื่อเดียวคอปเตอร์
คอปเตอร์บอกวิ
คอปเตอร์วาวาพวกนั้นชื่อเดียวกันไปคิดอะไรกันมาเนี่ย
ครับผม
ตั้งกันมาแบบไหน
เขาคงมีอะไรในใจ
โอ้
คนพ่อแม่
จากบ่อวิน
อยากสักอย่าง
มันคิดอะไร
ครับ ขอเสียงปรบมือให้น้องนะครับ
ครับ
น้องคอปเตอร์อายุ10 ขวบนะครับ
เวลาอยู่ในห้องมีอะไรสักอย่างในใจ
เด็กปั้นอนาคตไกล ผมรู้แล้ว
เดี๋ยวเราคอย
อันนี้ก็
ผมรู้แล้ว
วัดสาทีหลัง
เรามีเป้าหมายนะครับ
เขาได้ดีมาจากพ่อเขาเต็มที่
โอ้โหความดุดันดูฮะ
ให้ เห็นนะต้องเอาก่อน
พี่ต้องคนเดียวเลย
ครับ คอปเตอร์ก็ได้รับการสนับสนุนจากโรงงานกอบบินจากประเทศอิตาลีนะฮะก็ แล้วก็สกอร์เปียนมอเตอร์นะครับสนับสนุนมอเตอร์ speed มานะครับ เป็นเด็กรุ่นใหม่อนาคตไกล พ่อแม่ให้การสนับสนุนครอบครัวให้การสนับสนุนอันนี้สำคัญนะอันนี้ถือว่าสำคัญมาก ถ้าพ่อแม่ไม่สนับสนุนเด็กก็คงไม่มีโอกาสได้บินนะครับ แล้วก็เจเนตแบตเตอรี่ได้สนับสนุนแบตเตอรี่ให้กับ คอปเตอร์นะครับในการฝึกซ้อมนะฮะ ปีหน้าเรามีเป้าหมายเราจะไป Global 3D นะครับ แล้วก็ผมเองก็มีเป้าหมายใหญ่กว่านั้นนะครับ ที่จะจัดงานในเมืองไทยนะ ครับลีลาไม่ธรรมดาครับลุงแอดเป็นไงครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ครับเด็กอายุ10 ขวบครับ
นี่นะครับ
ครับผม
จะบอกว่าสุดยอดสุดยอดแล้วมันไม่มีทางไป
มันตันนะถ้าสุดยอด
ใช่
พลิกหน้าพลิกหลังพลิกซ้ายพลิกขวาดันไปดันมาได้หมดครับ
ครับ นะ ซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างโอ้โหทิศทางทุกอย่าง
ครับ
เดี๋ยว
ครับ
นะครับ
ผมจะเฉลยตอนจบว่าเขาได้มาจากใคร
สวยงามครับ
เขาจะมีไอดอลของเขาอยู่ในใจ
ครับอันนี้อยู่ใกล้ PCD ครับ
เขาเรียกไอดอลไอเดลอะไรไอเดลมันปรับใบพัด
ก็บอกแล้วไอดอล
อ๋อ
อาจารย์นี่มัน
ที่บ้าน
ไอดอลไอดอล
ไอดอล ไอเดลไอเดล
ไอดอล
ปรับ
ภาษาอังกฤษ แดงภาษาอังกฤษต้องเรียกไอดอลฮะ
มีไอดอล ไอดอลในใจ
ครับ โอ้โห
นี่เขียนคำว่ารักอยู่ในอากาศเลยนะครับนี่นะ
นี่เป็นโชว์แรกนะครับถือว่าเป็นโชว์แรกของ Helicopter ในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ
ครับ นะ ครับอันนี้โชว์แรกเลยนะครับ
ทาง คณะผู้จัดงานเจ้าภาพนะได้มีโอกาสมาโชว์โอ้
โอ้โห โชว์แรกขอเสียงปรบมือด้วยครับโอ้
โอ้
ยกำลังใจ
ยนี่ครับกำลังใจให้กับน้องนะครับ
น้อง คอปเตอร์
เราอาจจะเห็นนักบินระดับโลกคนต่อไปมา
คอปเตอร์ ครับนะ
แม่เขานั่งอยู่ขวามือเราเลย
นะครับ หลังจากเรามี
ครับ
นักบินระดับโลกหลายคนนะครับประดับวงการ
โอ้หลายคน นับได้ว่าประมาณ5 คนนะที่อยู่ในมือ
ครับ ที่หนึ่งหนึ่งเขาสองเรา
ครับ ครับ
ครับ โอ้โหเสียงปรบมือให้กับคอปเตอร์ครับ
โอ้โห ขอเสียงปรบมือครับให้กับน้องคอปเตอร์จากชลบุรี
โอ้โห ครับ
ตั้งแต่ที่ผ่านมามีนักบิน
อนาคตไกลเอาต่อไปครับ
มีครับ
อันนี้ก็ นักบินอนาคตไกลเหมือนกันนะครับแท็กครับ
ครับ
พี่ต้อมครับกว่าจะได้มา
น้อง